พบกับจอ Android เจ็ด นิ้วที่มีความเร็ว สเปคที่เร็วแรงและดีมากกว่าจอ Android เจ็ด นิ้วทั่วๆไปในท้องตลาด Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับตัวจอ Android ในขนาดอื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างหน้าจอ Android ในปัจจุบันเนี่ยที่ยอดนิยมเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบตรงรุ่น เก้า นิ้ว หรือว่า สิบ นิ้วนะครับ หรือว่ายังมีหน้าจอที่ขนาดใหญ่มากขึ้นในช่วงปีนี้เนี่ยอย่างหน้าจอ สิบสาม นิ้ว สิบสาม นิ้วแบบหมุนได้นะครับ MICHIGA ของเราเนี่ยก็มีจัดจำหน่ายด้วย หรือหน้าจอตรงรุ่นรถเบนซ์นะครับที่เป็นหน้าจอแบบด้านบนแบบ wide screen และยังมีหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วและอีกหลากหลายขนาดเลย วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวหน้าจอประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามีความยอดนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับ อย่างจอ Android ที่เป็นขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเอง ซึ่งในตัว เจ็ด นิ้วนะครับในท้องตลาดที่มีการจัดจำหน่ายกันเนี่ยในตอนนี้ก็จะเป็นอย่างสเปค RAM สอง ROM สิบหก นะครับ ประเภทสเปคเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสเปคเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเป็น ซี พี ยู สี่ core นะครับ แย่ไปกว่านั้นเลยก็คือ RAM หนึ่ง ROM สิบหก นะครับ เรียกได้ว่าแค่เปิดหน้าจอมาแล้วเนี่ย RAM ก็แทบจะเต็มแล้วนะครับ การใช้งานเนี่ยก็ช้ามากๆเลย วันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับตัวจอ Android นะครับ MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ QLED นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นจอ Android เจ็ด นิ้วที่เร็วแรงมากกว่าจอ Android ในท้องตลาดทั่วไป ในตัวนี้นะครับเป็นสเปค RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด Core นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ และยังเป็น Android สิบสอง อีกด้วย สเปคเหล่านี้เนี่ยเราเช็คผ่านตัวแอป ซี พี ยู แซด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีการปลอมแปลงสเปคแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการใช้งานเนี่ยจะไหลลื่นแค่ไหน และใครอยากจะทดลองเล่น ทดลองเล่นได้ที่ร้าน P1 Car Audio สิบสอง สาขาทั่วประเทศ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการใช้งานเป็นยังไง โอเคครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยตัวหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ QLED นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนใช้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราลองดูสเปคกันก่อนดีกว่า ผมโหลดแอป ซี พี ยู แซด มาแล้วนะครับ นี่ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ แปด core ARM Cortex เอ ห้าสิบห้า นะครับ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย บางคนอาจจะมองว่าช้านะครับ แต่เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูด้วยว่าการเปิดแอปเนี่ย ก็ไม่ถือว่าช้าจนน่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน RAM สี่ นะครับ นี่ สี่ ROM หกสิบสี่ กิกนะครับ Android เวอร์ชันสิบสอง โอ้โห ได้ Android เวอร์ชันสิบสอง เลยนะครับ ต้องพูดตามตรงเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในท้องตลาดนะครับ จอ เจ็ด นิ้วเนี่ย หลายๆคนก็จะขายเป็นหนึ่งบวกสิบหก นะฮะ ก็คือ RAM หนึ่ง ROM สิบหก อาจจะช้านิดนึงนะฮะ หรือว่า RAM สอง ROM สิบหก RAM สอง ROM สามสิบสอง ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ตัวนี้ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมได้นะครับ ช่องใส่ซิมแบบนี้เลย นี่ ใส่ซิมก็ได้นะครับ หรือว่าแชร์ hotspot มาที่ตัวหน้าจอก็ได้นะครับ เพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ต อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูเลยว่าเราจะล้างแอปให้นะ เพื่อดูกันว่าการเปิดแอปของ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย แปด คอมันโอเคหรือเปล่า อ่ะ ลองดู YouTube กันนะครับ จริงๆก็ถือว่าเปิดเร็วนะครับ นี่ ดูดิ ติดนิ้วแบบนี้เลย อ่ะ ลองดูตัวนี้กัน มีแถบการสั่งการอยู่ฝั่งนี้นะครับ ลดเสียงได้ นี่คือตัว YouTube นะครับ เราสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เพื่อดูว่าเร็วไม่เร็วนะฮะ นี่เลื่อนแบบนี้มาเลย เลื่อนแบบนี้ มาเลยนะครับ ในลักษณะนี้ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ ในตัวนี้ นี่คือตัว YouTube นะครับสำหรับในส่วนของแอปต่อมานะครับ ลองมาดูในส่วนของตัว Google Map กันหน่อยดีกว่า กับการนำทาง นี่กดเริ่มกันสดๆเลยนะครับ อ่ะ ลองดูตัวนี้กันนะฮะ ผมสามารถพิมพ์ได้หรือเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ ลองดูกัน ไปห้าง Central World นี่สั่งการด้วยเสียงได้แบบนี้ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ถือว่ารวดเร็วนะครับ ในมุมมองของผม ก็จะมีข้อมูลในการนำทางอยู่ตรงนี้ครับ ในลักษณะนี้เลยหยุดการนำทางแบบนี้ได้นะครับ นี่คือในส่วนของตัว Google Map นะครับ ถือว่ารวดเร็ว กดเริ่มนำทางแบบนี้ กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยนะครับ เจ็ด นิ้วที่เรานำเข้ามาเนี่ย รวดเร็วมากกว่าทุกเจ้าในท้องตลาดแน่นอน RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ แปด คอ หนึ่งจุดหก นะฮะ Android สิบสอง ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา แบ่งครึ่งจอได้ ต้องพูดตามตรงนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยแบ่งครึ่งจอนะฮะ ถ้าไปเล่น เจ็ด นิ้วทั่วๆไปเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากรีวิวเลยครับผมรีวิว เจ็ด นิ้วน้อยมากๆนะครับ เพราะว่ามันช้า ตัวนี้เนี่ยกดแบบลื่นๆเลย เป็นอย่างนี้เลยครับ สำหรับรถคันไหนนะครับ มี control พวงมาลัยสามารถใช้งานได้นะครับ ลองดูกัน ตัวนี้นะ เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับเนี่ย ใช้งานได้เลยครับ เต็มจอนะครับ เลื่อนแบบนี้ เวิร์บ เต็มจอเลยนะครับ ในลักษณะนี้ นี่คือในส่วนของตัวแอปพื้นฐานนะครับแบ่งครึ่งจอนำทาง Google Map ต่างๆนะครับ สำหรับผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ทุกท่านสามารถโหลดแอปเพิ่มจาก Play Store ตรงนี้ได้ เล่น Netflix กันหน่อยดีกว่าครับ ดูซีรีส์นะฮะ นี่แบบนี้เรานะครับสามารถเล่นในส่วนของตัวหนังนะครับ แบทแมน เออ อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน เล่นแบบนี้ได้นะครับนี่ ถือว่าไม่ช้าเลยนะครับ รวดเร็วมากๆ แบบนี้เลยครับ นี่คือในส่วนตัวแอป Netflix นะครับ เลื่อนดูแบบนี้ด้านล่างได้นะครับ ซีรีส์ต่างๆเนี่ยถือว่าครบรสเลย และโหลดแอปดูทีวีออนไลน์นะครับ อย่าง Look ที วี หรือว่าในส่วนของตัว เอ เอส Play เนี่ย ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ก็ดูได้เหมือนกันครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับ เจ็ด นิ้วตัวนี้ ผมขอให้การันตีเลยว่าเป็น เจ็ด นิ้วที่เร็วที่สุดและดีที่สุดเลยนะครับ MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ นะครับ คิว แอล อี ดี สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในชุดต่อๆไปเนี่ยเราจะรีวิวอะไรกันต่อ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีแอปกล้องบันทึกหน้าแบบนี้ด้วย เดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันในช่วงต่อไป ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับระบบต่อมานะครับ เอาใจคนใช้ iPhone ด้วยระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ Apple CarPlay คือการส่งข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมายังตัวหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรตรงนี้นะครับ การโทรล่าสุดต่างๆ พวกนี้ เป็นการอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง แอปการฟังเพลงอย่าง Spotify นะครับ ก็เป็นการใช้ ไอ ดี เดียวกันกับโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องเมื่อตะกี้นี้ด้วย เลื่อนเพลงได้นะครับแบบนี้ นี่คือตัว Spotify นะครับ ฟังเพลงพร้อมกับนำทางกันไปเลยดีกว่า ค้นหานะครับ การค้นหาล่าสุดก็เป็น ไอ ดี เดียวกันนะครับ Gmail เดียวกันกับตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง พิมพ์ได้นะครับ Central World แบบนี้ เริ่มนำทางนะครับ โห รวดเร็ว จริงๆที่รวดเร็วแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการใช้ ซี พี ยู ของตัวโทรศัพท์ iPhone นั่นเอง สั่งการด้วยเสียงได้ด้วย อ่ะ ลองดูกันสักนิดหนึ่ง ไปสวนจตุจักร โอ้โห รวดเร็วนะครับ แบบนี้ เริ่มนำทางเลย นี่คือระบบของ Apple CarPlay นะครับ นำทางพร้อมกับฟังเพลงกันได้เลย แบบนี้เลยครับ แบตต่ำก็จะแสดงแบบนี้ด้วย ฟึบ ฟังเพลงพร้อมกับนำทางกันได้เลยครับ ระบบ Apple CarPlay สุดยอดเลยนะครับ ใช้งานร่วมกันได้เลยกับ MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ คิว แอล อี ดี เจ็ด นิ้วที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ ส่วนในระบบต่อมานะครับ มีชื่อว่า Android Auto นะครับ เป็นการส่งข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ Android เครื่องนี้นะครับ ไปยังตัวหน้าจอ Android Auto เนี่ยมีทั้งไร้สายและผ่านสายเลยนะครับ เบอร์โทรต่างๆนะครับ และการเล่นแอปต่างๆเนี่ยเป็น ไอ ดี เดียวกันกับตัวโทรศัพท์ Android เครื่องนี้นะครับ YouTube Music ตัวนี้ก็เป็น ไอ ดี เดียวกันนะครับ Google Map ตัวนี้ก็เป็น Google Map เดียวกัน สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ สายคนที่ใช้นะครับ ในส่วนของตัวโทรศัพท์ Android เนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะครับ คนใช้ iPhone ก็ใช้ได้ Android ก็ใช้ดีนะครับนำทางและฟังเพลงกันไปแบบชิลๆเลย การใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto เนี่ยทำให้การขับรถคนเดียวนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราคงไม่ได้ดู YouTube ขณะที่เราขับรถคนเดียวหรอกครับ หรือเป็นไปได้น้อยเลยนะครับ ถ้ามีคนนั่งข้างเนี่ยดู YouTube ก็พอได้ แต่ขับรถคนเดียวนะครับ แค่ Google Map และการฟังเพลงก็เพียงพอแล้ว Android Auto สุดยอดเลยแหละครับ ในตัวนี้ เจ็ดสี่หกสี่ QLED MICHIGA เจ็ด นิ้วที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ในชุดการติดตั้งของเราเนี่ยก็จะมีตัวกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะครับ กล้องบันทึกหน้าตัวนี้เนี่ยสามารถดูภาพผ่านจอ Android ได้ ลองดูกัน นี่นะครับ MICHIGA เอ็ม จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นกล้องจอ Android ที่ยอดนิยมมากๆนะครับ ก็จะมีในส่วนตัววันที่เวลาละติจูดลองจิจูดความเร็วรถนะครับ ดูภาพย้อนหลังจากตรงนี้ได้ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ชุด เจ็ด นิ้วตัวนี้เนี่ยแถมกล้องบันทึกหน้าด้วย และที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้นะครับ เราสามารถทำงานกับกล้องมองหลังได้ด้วย เดี๋ยวลองดูกัน นี่คือกล้องมองหลังที่เราติดตั้งเข้าไปเพิ่มให้นะครับ รถคันไหนไม่มีกล้องมองหลังเนี่ยเราก็ติดตั้งเพิ่มให้ฟรีเลย หรือว่าคันไหนที่มีนะครับ เราจะมีชุดที่ทำให้กล้องมองหลังเดิมทำงานกับกล้องเอ่อทำงานกับตัวหน้าจอใหม่ได้อย่างดีเลยแหละครับ นี่ มีกล้องบันทึกหน้ากล้องมองหลังนะครับ ความปลอดภัยครบเลยนะฮะ มาต่อกันอีกนิดนึงดีกว่าครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นเลยว่าระบบเสียง ดี เอส พี ตัวนี้คือปรับเสียงได้โคตรเยอะเลยนะครับ เริ่มที่การ ดี เอส พี ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก่อน คุ้นๆกันเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Equalizer นะครับ การอยากที่เราต้องการนะครับ ให้ตัวเอ่อลำโพงเนี่ย เน้นเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงต่ำนะครับ ตรงไหนเนี่ยปรับขึ้นลงขึ้นลงได้เองเลยนะครับ ต่อมาเลยเนี่ยในส่วนตัวนี้นะครับ คือการปรับ phase balance นะครับ คือสมมุติเราเน้นไปที่ขวาบนแบบนี้ ลำโพงคู่ขวาหน้าเนี่ยก็จะเสียงออกมากกว่านะครับ หรืออันนี้เป็น center นะครับ ทุกข้างเนี่ยก็จะออกเท่ากันเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นการปรับเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือค่า crossover นะครับ การกรองความถี่ต่างๆ เพื่อให้ลำโพงแต่ละฝั่งนะครับ ในแต่ละดอกต่างๆเนี่ยทำงานได้ตรงกับประสิทธิภาพของลำโพงตัวเองนะครับ ก็ต้องมีการกรองความถี่นะครับ ต่อมาเลยเนี่ยตัวนี้โอ้โหเวอร์มาก มี time alignment ด้วย time alignment เนี่ยก็คือสมมุติว่าลำโพงคู่ซ้ายนะครับ ซ้ายหน้าเนี่ย กับข้างขวาหน้านะครับ ห่างจากหูเราไม่เท่ากัน เราต้องดันทางขวานะครับ เพิ่มออกไปอีกกี่เซนติเมตรนะตอนนี้เป็น millisec และเซนติเมตรด้วย เพื่อให้ลำโพงทั้งสองฝั่งนี้นะครับ เปล่งเสียงออกมาและเสียงวิ่งมาถึงหูเราพร้อมๆกัน นี่คือ time alignment เพื่อให้เกิดเวทีเสียงนะครับ คือการตั้งค่าแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเจอในจอแบรนด์ที่ดีๆนะครับ หรือว่าในการตั้งค่า ดี เอส พี Amp ในจอ เจ็ด นิ้วแบบนี้ เอาจริงแค่พูดว่า เจ็ด นิ้วนะครับ หลายๆคนก็จะคิดว่าจอ Android เนี่ยเป็นสเปคต่ำๆหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยเร็วแล้วก็ที่สำคัญ โอ้โห การตั้งค่าเสียง ดี เอส พี ตัวนี้คือเวอร์มากนะครับ MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ QLED นะครับ ไว้ลองมาเล่นกันได้ เดี๋ยวผมพาเล่นได้นะครับ นั่นแหละครับ คือการใช้งานนะครับ ในตัวจอ Android เจ็ด นิ้วที่เร็วแรงมากกว่าจอในท้องตลาดนะครับ อย่างตัว MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ QLED นะครับ ตัวนี้เองเนี่ย สเปคถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็รวดเร็วมากๆ Android ก็ใหม่มากกว่าจอ Android นะครับ ในท้องตลาดทั่วไปอีกด้วย ซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง และสเปคของตัวจอ Android เจ็ด นิ้ว และมี เจ็ด นิ้วอีกหลายแบบเลยนะครับ ไว้มาคุยกันได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้เนี่ย และชอบตัว เจ็ด นิ้วที่มีสเปคเร็วแรงแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio สำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวหน้าจอ เจ็ด นิ้ว MICHIGA เจ็ดสี่หกสี่ QLED เจ็ด นิ้วที่เร็วแรงมากกว่าในท้องตลาดทั่วไป และไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ